ที่สนามอัสกาบัตสเตเดียมกรุงอัสกาบัตประเทศเติร์กเมนิสถาน ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถาน ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกกลุ่มดีนัดที่สองทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเติร์กเมนิสถาน โดยการฝึกซ้อมในครั้งนี้มาซาทาดะอิชิหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทย นำลูกทีมลงฝึกซ้อมที่สนามแข่งขันจริง ซึ่งเป็นสนามหญ้าเทียมที่จะใช้ในเกมกับเติร์กเมนิสถาน โดยการฝึกซ้อมเน้นไปที่การทบทวนเทคนิค รวมถึงวิธีการเล่นเกมรุกและเกมรับ ใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณหนึ่งชั่วโมง สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของฟุตบอลชายทีมชาติไทย ในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี เอเชียนคัพควอลิฟายนัดที่สอง วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ทีมชาติไทยพบทีมชาติเติร์กเมนิสถาน ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง YouTube บี จี Sport และ True Vision Now